แบงค์ห้าบาทรุ่นเก่าแบบนี้ปัจจุบันราคาเท่าไหร่เดี๋ยวมาฟังกันในช่อง YouTube เมตตามหามงคลครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องเราติดต่อซื้อขายเหรียญและของมีค่าได้ที่ Facebook เมตตามหามงคล สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลสำหรับในคลิปคลิปนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามนักสะสมกันทุกท่านนะครับว่าแบงค์ห้าบาทรุ่นเก่าแบบนี้นะครับปัจจุบันราคาซื้อขายเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับก็สำหรับแบงค์ห้าบาทรุ่นเก่าแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นแบงค์ที่ มีคนสอบถามกันเข้ามาบ้างนะครับสำหรับแบงค์ห้าบาทรุ่นเก่าซึ่งแบงค์ห้าบาทรุ่นเก่าแบบนี้เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยก็ ถือว่าเริ่มหาได้ ยากขึ้นนะครับผมใช้คำว่ายากขึ้นก็แล้วกันเนาะแต่สำหรับเรื่องข้อมูลต่างๆเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะ ทยอยให้ข้อมูลนะครับสำหรับแบงค์ห้าบาทรุ่นเก่าแบบนี้เนี่ยก็ มีคนถามกันเข้ามานะครับแต่เรื่องที่คนอยากรู้ที่สุดคือเรื่องราคานะครับแบงค์ห้าบาทรุ่นเก่าแบบนี้นะครับเป็นธนบัตรแบบที่ สิบเอ็ดนะครับอ่าเป็นธนบัตรแบบที่สิบเอ็ดนะครับ ก็แบงค์ รุ่นเก่าแบบนี้เนี่ย ก็คือ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่ะ ตรงนี้ก็จะมีลายน้ำนะครับอ่ะตรงนี้ก็จะมีลายน้ำต้องส่องไฟถึงจะเห็นนะครับอ่ะตรงนี้จะมีลายน้ำเนาะ แล้วก็ข้างบนจะเป็นเลขห้า ภาษาไทยนะครับตรงนี้จะเป็นเลขห้าแอโรบิก นะครับแล้วก็มีลวดลายต่างๆตรงกลางก็เป็นแบบนี้นะครับตามที่ทุกคนได้เห็นกันเลยนะครับแล้วก็ ด้านหน้าของแบงค์นะครับตรงนี้ก็เป็นตาครุฑนะครับแล้วก็เป็นเลขนะครับตรงนี้ก็เป็นเลขเหมือนกันแต่ว่าเป็นเลข ไทยนะครับ เลขตัวนี้เป็นแอโรบิกตรงนี้เป็นเลขไทยนะครับแล้วก็เป็นในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับลายน้ำนะครับตรงนี้เป็นลายน้ำ เห็นไหมครับ โอเคเนาะแล้วตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นลายเซ็นนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับตรงนี้ก็จะเป็นลายเซ็นผู้ว่าการธนาคารแห่ง ประเทศไทย นะครับ ก็ เหรียญเอ้ยขออภัยแบงค์นะครับแบงค์แบงค์เป็นแบงค์นะครับธนบัตรใบนี้นะครับปัจจุบันนะครับราคาซื้อขายของธนบัตรใบนี้นะครับก็อยู่ที่ ประมาณหลักร้อยต้นๆนะครับสำหรับสภาพ สวยๆนะครับก็อยู่ที่ประมาณหลักร้อยต้นๆนะครับก็ถือว่าเป็นอีกใบหนึ่งที่ราคาเนี่ยยังไม่สูงยังไม่แรงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นแบงค์ที่ หาง่ายนะครับยังไม่ได้พบเจอยากเท่าไหร่นะครับสำหรับนักสะสมนะครับก็ถ้าใครอยากได้แบงค์ใบนี้นะครับสามารถติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคลได้เลยนะครับแบงค์ใบนี้นะครับใครอยากได้นะครับในราคาย่อมเยาติดต่อทาง Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคลได้เลยนะครับร้านเรามีแบ่งปันในราคาไม่แพงนะครับสำหรับแบงค์ ห้าบาทใบนี้นะครับก็สภาพถือว่าสภาพดีนะครับนี่สภาพดีมากๆนะครับเห็นไหมอ่าก็ราคาเนี่ยอยู่ที่หลักร้อยนะครับผมไปดูบางเว็บไซต์เนี่ยโอ้โหขายกันหลักหมื่นนะครับผมไปดูบางเว็บไซต์เนี่ยขายกันหลายหมื่นเลยนะครับเมื่อกี้ search ข้อมูลเข้าไปดูโอ้โหราคาหลายหมื่นเลย ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเรื่องราคาเนี่ยจริงๆใครจะตั้งเนี่ยก็ตั้งได้ นะครับแต่ประเด็นเนี่ยคือราคากลางที่ซื้อกันในปัจจุบันที่ซื้อขายจริงๆนะครับมีคนซื้อมีคนขายจริงๆอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอ่าราคาซื้อขายที่มีคนซื้อขายจริงๆเนี่ยอยู่แค่ประมาณหลักร้อยเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆคนใดไปเจอว่าเฮ้ยบางเว็บขายตั้งหลายหมื่นนะครับก็ ลองไปดูแล้วกันว่าเขาขายได้จริงไหมนะครับหรือแค่ตั้งไว้เฉยๆนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยบางคนเนี่ยผมเคยเห็นแบงค์รุ่นเก่าใบหนึ่งนะครับนานแล้วอันนี้นานแล้วเห็นหลายปีแล้วนะครับตอนนี้ไม่เห็นแล้วนะครับคือ เคยตั้งราคาเป็นล้านเลยนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาขายได้หรือเปล่านะหรือว่าเขา ยังไงนะครับผมก็ไม่ทราบไม่ได้ไปถามเขาเป็นการส่วนตัวนะครับหรือบางกลุ่มเนี่ยที่ซื้อขายพระจะมีคนมาปล่อยพระแบบราคาเว่อร์ๆเนี่ยคือเขาลงมาก็หลายปีแล้วนะครับเรื่องราคาเนี่ยคือ จริงใครตั้งเท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่ราคาที่ซื้อขายได้จริงๆเนี่ยประเด็นคือเท่าไหร่นั่นเองนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นข้อมูลของแบงค์ห้าบาทนะครับที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมหลายคนเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะมากๆนะครับว่าแบงค์ห้าบาทแบบนี้ราคาเท่าไหร่นะครับก็ หวังว่าจะเคลียร์กันแล้วนะครับก็ราคาหลักร้อยนะใครที่อยากได้ติดต่อ Facebook Fanpage ได้เลยเมตตามหามงคลร้านเรามีแบ่งปันในราคาที่ไม่แพงเลยนะครับเพราะว่าแบงค์ใบนี้เนี่ยปัจจุบันในมุมของนักสะสมถือว่าไม่ได้หายากนะโอเคก็เป็นข้อมูลของแบงค์ห้าบาทรุ่นเก่า โอเคนะครับก็เดี๋ยวมาพูดเรื่องพระบ้างนะครับนี่ แบ่งปันแบ่งปันนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญพระครูลุ่งนะครับวัดท่ากระบือนะครับอ่า ให้ดูด้านหลังนะครับ อันนี้ปีห้าเก้านะครับฉลององค์ใหญ่ นะครับด้านหลังก็เป็นยันนะครับอ่าให้ดู ก็แบ่งปันนะครับใครอยากได้เหรียญนี้นะครับราคาแค่หลักร้อยนะพุทธคุณดีแต่ราคาอยู่ที่หลักร้อยเท่านั้นเองนะครับติดต่อได้ทาง Facebook Fanpage เลยนะครับเมตตามหามงคล นะครับ ใครอยากได้เนี่ยทักกันได้เลยนะครับทักแฟนเพจได้เลยนะครับก็ราคาถือว่ายังไม่แรงนะครับราคายังไม่แรงเท่าไหร่ นะครับใครอยากได้เนี่ยก็ทักมาได้นะครับแบ่งปันแบ่งปันนะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับนี่เป็น อยู่ในกล่องสวยๆแบบนี้เลย นะครับอ่าอยู่ในกล่อง นะครับ แหมผิดด้านนะครับ นี่เป็นพญาครุฑนะครับอ่า นี่ผิดด้านอีกแล้วนะครับอ่าพญาครุฑนะครับก็ พญาครุฑปรเมศวรนะครับพระครูสันติธีราภรณ์วัดหายโศกจังหวัดอุดรธานีปีหกสองนี่เองนะครับก็ใครอยากได้พญาครุฑไปบูชานะครับก็ติดต่อได้ทาง Facebook Fanpage นะเมตตามหามงคลนะครับอันนี้จะเป็นรุ่นใหม่เลยนะครับรุ่นใหม่ๆเลยก็ราคากันเองแบ่งปันกันสุดๆเลยนะครับ คือครั้งที่แล้วก็บอกไปเรื่องเหรียญครุฑเนาะอันนี้เป็นพระเครื่องนะครับโอเคสำหรับเรื่อง พระเครื่องวัตถุมงคล ต่อมานะครับ ก็อันนี้เป็นพระ เป็นพระใสนะครับก็ใครชื่นชอบพระนะครับอยากได้พระไปบูชาเนี่ยก็ติดต่อเราได้นะที่ Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคล นะครับนี่เป็นพระใสนะ อ่า ก็พุทธคุณดีนะครับ นี่ด้านล่างเป็นแบบนี้เลยนะครับสวยๆนะครับสวยๆนะ ก็ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มาให้ข้อมูลความรู้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมกันประมาณนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรานะครับสวัสดีครับ